Till the end, knowing who I am, I make the battle of the honor, soldiers never cry.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass อือฮึ ท่านผู้ชมเคยดู แอนิเมะเรื่องผ่าพิภพไททันอะไรแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมรู้จักหน่วยทหารที่เขาเรียกว่า หน่วยสำรวจได้ปะ อืมมีคนส่งข้อความมาให้ผมนะครับว่าหน่วยสำรวจเนี่ยมันเป็นแบบนี้ถ้าทำไม่ได้นะ อย่าไปเป็นหน่วยสำรวจ อืมรู้จักไหมหน่วยสำรวจมันเป็นยังไง มันเป็นหน่วยที่แบบว่า อ่าห้าวหาญต้องออกไปสู้กับไททันนะครับนู่นนี่นั่นนะครับ โอเคมันจะเป็นยังไงแต่ละคำถามเนี่ย ปะอือฮึ อยู่บ้าน ก็คงไม่เคยแก้ผ้าอาบน้ำร่วมกัน อันนี้ต้องถามเอเลนก่อนนะครับว่า เอเลนต้องอาบน้ำแก้ผ้ากับพวกโคนี่กับพวก ไรเนอร์หรือเปล่านะครับ ผมว่าไม่นะ เท่าที่ดู ไม่มีฉากอาบน้ำด้วยซ้ำนะครับเอเรนเขาคงอาบอาบด้วยตัวเองอ่ะอืมพวกไรเนอร์พวกโคนี่ก็คงอาบด้วยตัวเองอ่ะ ไม่ได้แก้ผ้าอาบน้ำร่วมกันนะครับ ไม่อันนี้ไม่อันนี้ตกตกตก ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ข้อต่อมานะครับ อยู่บ้านคงไม่กล้าใส่เสื้อผ้าซ้ำกันเจ็ดวัน ไม่นะผมว่าหน่วยสำรวจเนี่ยไม่หน่วยสำรวจไม่ใช่แบบนี้นะครับ หน่วยสำรวจคงจะแบบว่าเสร็จวันหนึ่งอาบแล้วก็เปลี่ยนชุดเลยนะครับไหนจะอ่าเครื่อง เครื่องอ่าเคลื่อนย้ายสามมิติอีกนะครับมันไม่ใช่แล้วมันใส่ซ้ำกันไม่ได้ครับมันต้องถอดเปลี่ยนถอดเปลี่ยนตลอดเออแล้วเครื่องเอ่อเคลื่อนย้ายสามมิติเนี่ยมันต้องมีแก๊สนะครับมันต้องใช้แก๊สมันต้องเปลี่ยนตลอดไม่ใช่ไม่ใช่ ใส่เสื้อผ้าซ้ำกันเจ็ดวันไม่ใช่นะครับไม่ใช่หน่วยสำรวจอย่ามามั่ว อืมต่ออยู่บ้านคงไม่เคยใส่กางเกงในตัวเดียวเจ็ดวัน ผมว่าเอเรนกับมิคาสะคง คงไม่ใส่กางเกงในตัวเดียวเจ็ดวันแน่นอน มึงเอามาตรฐานไหนมาวัดว่ากองกำลังอ่าหน่วยสำรวจเนี่ย จะใส่กางเกงตัวเดียวเจ็ดวันกางเกงในด้วยนะครับ ไม่ใช่แล้ว มึงคิดอะไรอยู่ ถ้าหน่วยงานไหนทำแบบนี้นะ สกปรกนะครับใส่ได้ยังไงเจ็ดวันกางเกงในตัวเดียวโธ่ อ่ะต่อ อยู่บ้านคนเดียวคงไม่เคยกินมะเขือเยอะกว่าเนื้อ อืม อันนี้ซาชาน่าจะประท้วงนะครับ ไม่นะ หน่วยสำรวจก็คงได้ ได้กินเนื้อเยอะอยู่นะ มีแต่ซาชานะครับ ซาชาที่อยากกินเนื้อ อืม ผมว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ no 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 ถึง แม้ว่าตอนสุดท้ายซาชาเขาจะ โดนอีกะปิยิง นะ โอเค ไม่สปอยนะครับ แค่บอกว่าแค่โดนยิงก็พอ เฮ้ย ไม่ใช่ละ อยู่บ้านคงไม่รู้จักคำว่ามีคนอู้ อืม หน่วยสำรวจมีคนอู้ปะวะ ไม่นะ อู้มึงตายอ่ะ หน่วยสำรวจ ถ้าอู้มึงตายจริงๆ ถ้าอยู่หน่วยสำรวจนะ อู้ปั๊บ ไม่รู้ไททันแม่งเพียบ ถึงมึงจะอยู่บนต้นไม้อะไรแบบเนี้ย ถ้าอู้นะครับ คาดสายตาเพียงแป๊บเดียว หน่วยสำรวจ ตาย อยู่บ้านคนเดียวคงไม่รู้จักคำว่าจับคนช้าสามนาย ขอโทษ รู้จักแต่เพลงพาราดอกนี่ครับ อีกห้านาทีรวมจับคนช้าหนึ่งนาย ไม่ใช่สาม อีกห้านาทีรวมจับคนช้าหนึ่งนาย <laughs> อืม จากประสบการณ์นะ ผมเคยเป็นรอดอ มันไม่จับหรอก คนช้าสามนายนะ จริงๆ เยอะกว่านี้ ไม่ใช่เยอะ ไม่ใช่เยอะ เอ่อ ที่คนจับนะครับ เวลามันจะน้อยลง อยู่บ้านคงไม่เคยมา ไม่เคยปลุกมาโดนแดดตอนดึกๆ เพื่อ หน่วยสำรวจไม่มีนะครับ ไม่มีเลย เว้นแต่จะทำผิดหรือเปล่าวะ ไม่นะ มันก็ไม่ใช่นะ เท่าที่สัมผัสมานี่ครับ เอาจริงแล้วทำไมต้องโดนปลุก มาโดนแดกตอนดึกๆด้วย เออ อยู่บ้านก็คงไม่เคยเล่นกายบริหาร อืม คิดว่าหน่วยสำรวจไม่เล่นกายบริหารเหรอ หน่วยสำรวจนี่มัน เยอะกว่านี้นี่ ต้องไปเป็นหน่วยสำรวจ เดี๋ยวจะได้รู้ <laughs> ต้องไปดู Attack on Titan ด้วย เขาไม่ได้จ่ายนะครับ แต่ผมโฆษณาให้ <laughs> อ่ะโอเค ทิ้งท้ายนะครับ ถ้ามาอยู่ในรั้วสีอะไรสักอย่างนะครับ แล้วเขาบอกว่า จะรู้ ไม่ได้รู้จักด้วยนะ รู้จึก อะไรคือรู้จึก รู้จึกทุกอย่างที่กล่าวมา อืม อืม ก็โอเคนะครับ ก็ ใครที่เคยผ่านมานะครับ ใครที่เคยอยู่หน่วยสำรวจนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ หรือใครที่เคยอยู่ เนี่ย ใกล้ๆกับหน่วยสำรวจนะครับ เนี่ย หน่วย หน่วยเนี้ย ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ จะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ อย่ามี hate speech นะ คือเรารักกันแล้วเรามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ โอเคไหม อืม โอเค ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอใหม่พานะบาย สวัสดีครับ เย้ อืม ท่านผู้ชมอยากอยู่หน่วย อ่า หน่วยสำรวจ หรือว่าหน่วยภายในอีกหน่วยหนึ่งชื่ออะไรผมจำไม่ได้ว่าหน่วยตำเจเรเหรอ เจเรตำไม่ใช่หน่วยเจ เออ นั่นแหละ อยู่ในกำแพงอ่ะ โอเค เมนไว้ได้ <laughs> ไปจริงละ บาย